หมูกรอบฉ่ำๆเลย มา เป็นมื้อที่สาวต่ายรอคอยมานานตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม หมูกรอบ อืม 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 ใกล้ได้เมือบ้านแล้วพี่น้อง วันเสาร์สิฮอดนี่แหละเมือ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนมาพ้อกับสาวต่ายสาวอุดรนครเพิดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวต่ายพาพี่พาน้องเฮามากินหมูกรอบพี่น้องตำซั่วหมูกรอบป๊าดมื้อนี้บอกว่า เป็นมื้อที่สาวต่ายรอคอยมานานตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม บ่เชิงว่าเป็นบ้านดอกพี่น้อง เป็นอพาร์ตเมนต์สามห้องนอนพู้นน่ะ ดีอยู่เป็นสัดส่วนดีอยู่พี่น้องจ๋าอืม อืม แซ่บโพดโพ แซ่บๆพี่น้อง ผัก มันจะผักบุ้งกับบักถั่ว อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม คนมีฝีมืออั่น ไปเฮ็ดหมูกรอบอยู่ไสก็แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย กรอบนอกนุ่มในคือเก่า <laughs> พู้นเดะแม่นบ่พี่น้อง ความจริงเนาะ เว้าความจริง อืมแซ่บอีหลี สวัสดีตอน เที่ยงพี่น้อง เที่ยงพอดี อืม ครึ้มๆอืม มันครึ้ม สิปรับแสงอยู่ มันนั่นบ่มีแดด สาวต่ายบ่ได้ เอาไฟมา ส่องเนาะ มีไฟเอาไฟมานำอยู่ บ่ได้มาส่อง อืม อืม พี่น้องทอดไข่ ไข่เจียวทรงเครื่องก็มีเด้อเดี๋ยวนี้ นะคะอืม ใส่อั่นบักถั่วใส่หอมหัวใหญ่ใส่บักขะเลนไข่เจียวไหมแซ่บอืมอืมอืมใกล้ได้เมือบ้านแล้วพี่น้อง วันเสาร์สิฮอดนี่แหละเมือ กลับบ้านวันเสาร์นี้พี่น้อง วางแผนไว้เบิดแล้วว่าสิไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเลยพาเด็กน้อยเที่ยวพี่น้อง <laughs> ลูกมาก่อนพี่น้องจ๋าอันดับที่สองก็แม่นสาวใต้คิดว่าสิไปเอานมออกพี่น้อง อืมไปเอานมซิลิโคนออก ถามว่ามีปัญหาหยังคือเอาออกนมเนาะ เฮ็ดมาสิบกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ยสาวใต้อั่นเฮ็ดนมมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วอยากเอาออกมันโดนแล้วนะพี่น้อง อืมเฮ็ดโดนแล้ว เทิงมันรู้สึกว่าปวดหลัง อายุหลายแล้วเริ่มปวดหลังพี่น้อง นมบ่ได้มีปัญหาหยังเลยเดะพี่น้องขนาดเสริมมาสิบกว่าปี อืม สาวใต้ไปอัลตราซาวด์เบิ่ง ย้านมันรั่ว ก็บ่มีหยังบ่ได้รั่วบ่ได้หยัง เราอยากเอาออกซื่อซื่อพี่น้อง อายุหลาย เทิงย้านอนาคตมันก็เสริมโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราย้านเป็นนั่นเป็นนี่ไปซั้นล่ะ เอาออกไว้ก่อน อืม เว้าความซื่อเนาะพี่น้อง มันน่ะ ซิลิโคนมันโดดมันก็อาจสิมีแบบ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาของมันนั่นแหละ แนวมันบ่มี มันบ่แม่น อั่น ซิลิโคนตลอดชีพเนาะ สมัยสิบกว่าปีก่อนมันยังบ่มีซิลิโคนตลอดชีพ สมัยนี้อาจจะมีแล้ว ถามว่าจะเสริม เสริมต่อบ่หรือว่าปล่อยให้มัน เอาออกแล้วปล่อยให้มันงามโต่งเลง <laughs> เบิ่งก่อนพี่น้องจ๋า เบิ่งสภาพนมก่อน <laughs> คันสาวใต้รับบ่ได้ก็สิอาจจะไปเสริมคืน แต่คันมันเอาออกแล้วมันก็ธรรมดาเนาะ ก็ ก็บ่เสริมคืนล่ะพี่น้อง เอาออกแล้วเอาออกเลย ถามว่าสามีสาวต่ายเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นว่าจั่งใดสิเอานมออก เพิ่นบอกว่าฉันบ่ได้รักเธอที่นมเดะ พะนะ แม่นบ่น้อ <laughs> พี่น้อง ตอนสาวต่าย อั่น คบกับสามีก็มีนมแล้วเดะพี่น้อง นมใหญ่แล้ว <laughs> ฉันก็ฮักเธอคือเก่าล่ะ เธอสิมีนมบ่มีนมฉันก็ฮักเธอคือเก่า <coughs> สามีว่า พู้นเด้ อ่ะพี่น้องคำใหญ่ๆ อืม อืม ครับ อืม มืดมืดเนาะพี่น้อง อยู่ในบ้านแฮ่งมืดคัก แซ่บคักพี่น้อง อืม อ้าวฝนตกห่ำหัวสไตล์คักคักพี่น้องเอ้ย บทมันสิมาก็มาแล้วเดะ ฝนน่ะ เบิดพอดีอะ อืม จะแม่นทันเวลาค่ะพี่น้องเบิดพอดีอะ เหลือน้อยน้อยหมูเบิด หมูครึ่งโล แซ่บแซ่บหมูแหม หมูกับนมค่ะ แซ่บเผ็ดพี่น้อง ไปแล้วจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู้สุขคนที่ติดตามรับชมสไตล์ ถ้าพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ไปละฝนห้ำหัว